สวัสดีค่ะดิฉันนุชนาถคำพวงนะคะอยู่ที่หนองปลาหมอนะคะ ที่สนใจกับ ธุรกิจ Angel Herb ก็เพราะว่า เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็หน้าตาด้วยฉันเข้ามาในธุรกิจ Angel Herb ด้วยสบู่ก้อนเดียว ที่มองเห็นโอกาสว่าเอ๊ะสบู่ก้อนนี้ มันดีขนาดนี้ แล้วก็ สุขภาพของพี่ๆน้องๆที่ ได้ใช้สินค้าของ Angel Herb ทุกคนเลยแม้กระตัวดิฉันเองแล้วก็พี่สาวพี่เขยน้องสาว3คนเลยดีหมดทุกคนเลยเกี่ยวกับการเดินไม่ได้ก็เดินได้น้องสาวก็เช่นกัน เดี้ยงเดินไม่ได้เลยกับพายปุ๋ยมาก ก็เดินไม่ได้เช่นเดียวกันแล้วดิฉันก็ส่ง ถ้าจะทำอะไรสักอย่างถ้าเราไม่ได้ลองด้วยตัวเองเราก็ไม่กล้าพูดอย่างที่ พี่พูดไปเมื่อสักครู่ พอได้ใช้แล้วดีแล้วอะไรแล้วดิฉันก็เข้ามาเต็มตัวและได้มารู้แผนการตลาดซึ่งมันเป็นแผนการตลาดที่ดิฉันเคยรักและเคยชอบมาก่อนในอดีตดิฉันก็เข้ามาชวนพี่ๆน้องๆที่หมู่บ้านของดิฉันให้มีรายได้แล้วก็พากันทำงาน ไม่ใช่ว่า เมื่อสมัยอดีตนั้นไม่มีใครพาเราทำเราทำด้วยตัวเราคนเดียว มันไม่สำเร็จแต่ที่นี่ Angel Herb มีแม่ทีม upline ช่วย เราดีใจมากๆเลยแล้วอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าไม่บอกอาจจะไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ อายุก็61ปีแล้วแล้วก็61ปีแล้วไม่ตบมือหน่อยละก็ความสวยความงาม ค่ะแล้วก็ด้วยสายตา ก็ไม่เห็นข้างหนึ่งถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้อีกใช่ไหมคะ ถูกต้อง แล้วก็ป่วยเป็นปอดอักเสบ แล้วก็มาดื่มคลอโรฟิลแล้วก็ได้ขึ้นมาหน้าตาก็สวยแบบนี้แล้วก็มาพาให้พี่น้องได้สตังค์ และ สิ่งที่ดิฉันลืมไม่ได้เลยก็คือ downline ผู้น่ารักของดิฉัน downline ดิฉันอายุน้อยมากเลยค่ะอายุ80กว่าขอบคุณมากค่ะ downline ดิฉันนหัสค่ะทุกก่อนนะคะดิฉันดีใจมากดิฉันมาชวนเมื่อไหร่น้าก็มาด้วยทุกครั้งและก็พี่น้องของดิฉันก็มาด้วยทุกครั้งและดิฉันดีใจมากๆและภูมิใจมากๆเลยแต่สินค้าที่ทำให้ พี่น้องและคนในหมู่บ้านของดิฉันมีสุขภาพดีแล้วก็ได้เงินด้วยครั้งแรกดิฉันคิดว่า ไม่อยากขอเงินลูก อยากมีรายได้แค่อาทิตย์ละ 1,000 บาท แต่บังเอิญดิฉันก้าวเข้ามา มันได้มากกว่านั้นน่ะมันจริงเหรอที่แรกก็ไม่เชื่อนะ upline อยู่ใต้สายงานของทรัพย์ไพบูลย์ลืมบอกเมื่อกี้พาทำงานได้กำไรวันละ1,000 2,000อุ้ยได้เป็นพันเลยเหรออู้ดีใจมากเลยแล้วต่อมาก็ยังได้อีกวันศุกร์ทุกวันศุกร์อีก 11,058 บาท ปรบมือให้กับแองเจิ้ลเฮิร์บด้วยค่ะ อาทิตย์ถัดมาวันศุกร์ถัดมาก็ได้อีก 7,000 กว่าบาท ซึ่ง เมื่อกี้นี้บอกอายุไปแล้วก็ความรู้ด้วยความรู้ที่ฉันไม่มีเลยนะคะหน้าตาสวยๆเงี้ยความรู้แค่ป.4 เท่านั้นเอง ค่ะ มีความรู้แค่ป.4 เท่านั้นเองแต่ดิฉันชอบค้าขาย ทำอะไรมาก็ยังไม่เคยได้สำเร็จแม้สักครั้งเดียวเปิดสวนอาหารก็ใหญ่โตมีนักร้องก็มากมายแต่ก็ไม่สำเร็จแต่ดิฉันมาทำงานที่นี่ไม่กี่เดือนดิฉันนะครั้งแรกมานะใช้รถซาเล้ง2 คนกับพี่สาวเพราะว่าตามองไม่เห็น ใช่ไหมตามองไม่เห็นก็ใช้ซาเล้ง2 คนกับพี่สาวแต่งสูทเป็นอย่างดีเลยออกหาลูกค้าจะเล่าให้ฟังนะคะมันตื่นเต้นกับซาเล้งของพี่สาวดิฉัน ขับเนี่ยโห เทกระจาดเลยน้องสาวไม่สนใจเลยว่าจะเป็นยังไงจะหล่นหรือไม่หล่นสุดยอดมากเลยพี่สาวดิฉัน เสร็จแล้วก็มาทำได้อีกประมาณ2 เดือน ดิฉันก็มันเวทนาตัวเองมากเลยทั้งแดดก็ร้อนทั้งโอ้หิ้วกระจาด2 คนพี่น้องอูขับซ้อนซาเล้งกันมันรับไม่ได้แต่แองเจิ้ลเฮิร์บให้รางวัลกับดิฉันได้ซื้อ อยากจะร้องไห้พูดแล้วได้ซื้อรถเก๋งมือสองมาคันหนึ่งราคา 70,000 บาทค่ะ แค่2 เดือนค่ะดิฉันดีใจมากตกกลางคืนดิฉันนอนน้ำตาไหลเฮ้ยฉันทำได้เหรอ ฉันไม่ต้องขอเงินลูกแล้วเหรอ นอนร้องไห้เมื่อวานสื่อนี่พูดกับ บอสกับโค้ชก็ยังร้องไห้เลยจริงเหรอเนี่ย เราไม่มีเงินเรานั่งขอเงินลูกอยู่ที่บ้าน สองปีที่โควิดเกิดมาไม่ได้เงินเลยลูกสาวเอา กับข้าวมาใส่ตู้ให้อย่างมากก็ ไข่ปลาทูเนื้อหมูผักสดเอามาใส่ตู้เย็นไว้ให้ ผลไม้ตั้งไว้ให้แล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลย2 ปีซึ่งมันไม่ใช่ตัวตนของดิฉันเลยดิฉันเป็นคนขยันชอบทำงานชอบหาเงินด้วยตัวเองแต่ทำไม จะต้องมานั่งคอยเงินลูกเนี่ยมันไม่ใช่ดิฉันเลยตัดสินใจเข้ามาในแองเจิ้ลเฮิร์บและมีรายได้ดิฉันขอกราบขอบพระคุณแองเจิ้ลเฮิร์บอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณคุณบิวขอบคุณทรัพย์ไพบูลย์ขอบพระคุณ โค้ชขอบพระคุณบอสและขอบพระคุณ downline ทุกๆคนที่ทำให้ดิฉันมีรายได้ในวันนี้ดิฉันขอบพระคุณมากค่ะ ดิฉัน ดิฉันอยากรู้ว่า เรากลับกันไปวันนี้ เราคงจะพากัน หาลูกค้าเพื่อให้มีรายได้และสุขภาพดีให้หน้าตาสวยๆดีกันไหมคะชาวบ้านโป่งของเราทุกคน ขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ